บีบมะนาวใส่จ้า อืม ยังไม่เปรี้ยว เพิ่มมะนาวไปอีก อืม น้ำปลาร้า ต้องใส่ใบหอมแล้วก็คลุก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  เรียบร้อยน้ำปลาร้าเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย น้ำปลาร้า แต่ไม่ใส่มันเค็มเพราะว่าตอนต้ม ตอนต้มมันใส่น้ำปลาร้าต้มไปเยอะเลย โอเคแล้วเราก็ อันนี้ตักไปแบ่งน้องเขา กุ้งตั้งเยอะได้แค่นี้แหละ ตำมาได้แค่เนี้ย นี่เอาไปให้น้องเขา อันนี้ของเรา ไปกินเที่ยง โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ได้น้ำพริกแค่นี้มายัมมี่ด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ตัดกระถินจ้าทุกคน วันนี้ได้ ได้เลิกตัดกระถินกิน น้ำพริกละ น้ำพริก กุ้ง อืม อันนี้ข้าวตองจ้าทุกคน กินอย่างนี้แหละโอ้โหคุณยายกินแบบชอบมากก็คือข้าวตองนี่แหละต้องรีบตัดเนาะ ไม่งั้นมัน ยอดมันจะหาย จ้า อืม ไปไปกินข้าวด้วยกัน มาค่ะทุกคนมากินข้าว น้ำพริก น้ำพริกกุ้ง ผักเยอะๆ ผักกระถิน มีไข่ด้วย มีลาบด้วย โอเค มาเลยจ้า เอาเยอะไหมลองก่อนนะ
ไป ไม่ใช่ข้าว
อร่อย มาเด้อทุกคน มามามากินข้าว
คุณยายไดเอท
น้ำพริกเอาเลย ตักเอาเลยเด้ออ่ะ น้ำพริกกุ้ง มาจ้าทุกคน ผักกระถินก็ในสวน พืชผักสวนครัวอยู่ในสวนหมดเลย อืม ลาบตัวเองกินนะ ไข่ อืม อืม ผักแพรวทุกคน ผักแพรวใหญ่ๆ กินให้หมดเลยลาบ ป๊าด ขอกินกับมือเด้อ อืม อืมผักแพรวอร่อย อืม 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 อร่อยมาก
ดีนะ
แพรว
ไม่ไม่หนาวนะเนี่ยดีจังเลยอากาศกำลังดี
อืม อากาศดีมากวันนี้ นั่งหลังบ้านครึ้มๆ อืม
ไม่หนาวไม่ร้อน
อืม กินง่ายอยู่ง่าย อาหารง่ายๆมีกุ้งก็อยู่ได้แล้ว มีน้ำทะเล
ที่อร่อยมาก
อืม อืม
อาหารบ้านๆอีกแล้ว
อืม อืม เนี่ย
พี่กินแล้วแบบ น่าอร่อยมากเลยอ่ะเห็นพี่กิน
ผักเคล อืม มันอร่อยผักเคลทุกคนอืม อืม อืม ข้าวตอง ไปไกลๆเลย เนี่ย
พี่กินแล้วแบบ น่า
ผักเคล
อร่อยมากเลยอ่ะเห็นพี่กิน
อืม มันอร่อยผักเคลทุกคนอืม อืม อืม